สวัสดีครับผมพบช่างเอกนะครับจากกู Aek Engineer Tuner นะครับ สำหรับคลิปนี้เรามารีวิวงานติดตั้งแก๊สนะครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเครื่อง L สิบห้า นะครับเราติดตั้งแก๊ส แอล พี จี กันนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ดูห้องเครื่องโดยรวมมันก่อน ครับ นะครับผมคันนี้นะครับติดตั้งแก๊สของ เอ ซี Auto Gas นะครับผม อี ซี ยู นะครับเราใช้รุ่น Stage สองร้อย Go Fast นะครับเน้นความเสถียรทนทานนะครับใช้งานง่าย service ง่ายนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงมาก นะครับผม ตัวกล่องสองร้อยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกล่องพื้นฐานของ เอ ซี นะครับที่จูนง่ายละเอียดเสถียรนะครับติดตั้งกับรถ แนวรถบ้านรถทั่วไปอ่ะคือดีเลยนะครับนิ่งๆใช้งานเนียนๆนะครับไม่ยุ่งยากซับซ้อน นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเลือกใช้หัวฉีดของ Hana นะครับ เอช สองพันหนึ่ง นะครับเป็นหัวฉีดแบบแยกหัวแบบนี้แต่ว่าเราจับมาใส่ในรางนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จ่ายแก๊สเข้าไปลึกๆเลยนะครับรุ่นนี้ถ้าเจาะข้างนอกนะมีโอกาสสะดุดสูงนะครับตรงนี้ก็ต้องรื้อออกมาหมดเลยแล้วก็เจาะเข้าไปลึกๆนะครับเพื่อการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพนะครับผม ในส่วนหม้อต้มนะหม้อต้มเนี่ยรุ่นนี้เราแนะนำกันที่ เอ ซี อาร์ ศูนย์สอง นะครับเป็นรุ่นเล็กสุดของ เอ ซี รุ่นเล็กของเขาเนี่ยรองรับอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับซึ่งก็เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยสบายๆเหลือๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ใหญ่กว่านี้นะเพราะว่าแรงม้าของหม้อต้มที่เราใช้เนี่ยเยอะกว่าของเครื่องอยู่แล้วนะครับมันเพียงพอการใช้งานนะครับผม กรองแก๊สนะครับตัวนี้เป็นชุดอัปเกรดกรองนะครับใส่กรองอุลตร้าสามหกศูนย์นะครับกรองดักของเหลวที่อาจจะปะปนมากับไอแก๊สนะครับตามชื่อมันสามหกศูนย์คือมีแก๊สเข้าไปปุ๊บมันจะหมุนวนหมุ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 นสะบัดเหวี่ยงทำให้ ของเหลวที่ปะปนมาเนี่ยกระเด็นไปติดขอบแล้วร่วงลงไปด้านล่างก็เป็นกรองดักน้ำชนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้พวกของเหลวพวกนี้เข้าไปในตัว map sensor ที่อยู่ข้างล่างถัดจากกรองไปอยู่ตรงนู้น ล่างๆลึกๆนะครับที่ทำหน้าที่อ่านแรงดันนะครับอ่านอุณหภูมิแก๊สและก็ vacuum ในท่อร่วมนะครับตัวนี้จะ โดนน้ำไม่ดีนะครับอายุไม่ยืนนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ถ้ามีน้ำปะปนมาเนี่ยพวกน้ำมันพวกนี้มันจะเหนียวเหนียวถ้ามันเข้าไปในหัวฉีดเนี่ยหัวฉีดมันทำงานแบบชักขึ้นชักลงเนี่ย ถ้ามันมีของเหลวหนืดๆเข้าไปตรงตัวมันนะมันจะทำให้การเคลื่อนที่โดนหน่วงด้วย ของเหลวตรงเนี้ยก็เหมือนโชคอัพอะครับทำให้เกิดการหน่วงการฉีดที่ไม่เต็มประสิทธิภาพได้นะครับเราก็ใส่กรองดักไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้ของเหลวตรงเนี้ยมาทำให้ประสิทธิภาพของอุปกรณ์เราลดลง นะครับผมใน City รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะครับ ติดแก๊สไม่ได้มีอะไรมากทางเราติดไปเยอะมากๆนะครับผม ถังที่เราแนะนำใช้นะครับอยู่ที่ สี่สิบสอง ลิตรนะครับถังโดนัทจริงๆมันใส่ได้ใหญ่กว่านี้นะเพราะหลุมข้างหลังใหญ่มากเลยนะ ใส่ได้ถึงห้าสิบกว่าเลยแต่ว่า รถไซส์เนี่ยประมาณนี้วิ่งได้เยอะมากแล้วนะสามร้อยบวกๆแล้วนะครับใส่ใหญ่ไปก็จะมีปัญหากับช่วงล่างได้เพราะว่ามันหนัก ต้องไปเสริมช่วงล่างต้องไปทำอะไรอีกวุ่นวายนะครับก็เลยแนะนำมาที่สี่สิบสองลิตรนะครับ มัลติวาล์วนะครับเราเลือกใช้โทมาเซโตนะครับ เอ ที ศูนย์สอง ก็ มาตรฐานทนทานแน่นอนนะครับผม มาดูหัวเติมกันบ้างนะครับหัวเติมของเราเนี่ยก็จะเน้นติดตั้งเข้าไปมองไม่เห็นนะจากด้านหลังนี่ก็ไม่ดูเลย ต่ำๆอย่างเงี้ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับดูกัน นี่ หัวเติมอยู่ตรงนี้นะครับก็เติมง่ายไม่ทะเลาะกับเด็กปั๊มนะดูนะ นี่เติมง่ายนะครับ ออกจากหัวเติมก็จะเจอกรองหลังหัวเติมตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นกรองนอกเหนือจากชุดมาตรฐานนะชุดแก๊สมาตรฐานอาจจะไม่มีนะครับเราติดตั้งเสริมเข้าไปเพราะว่าเรากันสิ่งสกปรกจากภายนอกพวกเศษสนิมพวกเศษโลหะหนักต่างๆที่แบบ อาจจะปะปนมากับตัว น้ำแก๊สที่เราเติมที่ปั๊มเนี่ยนะครับไม่ให้เข้ามาในระบบเราแล้วก็ไม่ไปทำเกิดปัญหากับอุปกรณ์ข้างหน้าเราก็กันในต้นทางนะครับเราไม่สามารถจะไปควบคุมคนอื่นได้นะครับว่าเฮ้ยปั๊มคุณต้องเปลี่ยนกรองตอนนั้นตอนนี้เราไม่มีอะไรไปกำหนดเขาตรงนั้นเราก็แค่ ดูแลตัวเองนะประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับรถ Honda นะครับทุกรุ่นเกือบดีกว่าเกือบทุกรุ่นต้องใส่วงจรรีเซ็ตเข็มน้ำมันนะครับตอนเราใช้แก๊สเนี่ยเข็มน้ำมันจะยังลงอยู่นะครับผมเพราะว่ารถ Honda เนี่ยคำนวณ ระยะทางที่วิ่งได้จาก จากตัวกิโลเมตรแล้วก็พฤติกรรมการขับสภาวะการใช้งานต่างๆตอนเราติดแก๊สเข้าไปรถมันไม่รู้ว่าเราติดแก๊สเข็มน้ำมันจะยังลดอยู่ เราจึงจำเป็นต้องใส่วงจรรีเซ็ตเข็มน้ำมันเนี่ยเพื่อให้ระดับน้ำมันจริงแสดงผลขึ้นมาก่อนเราจะใช้งานรถตอนเราสตาร์ทใหม่ๆเนี่ยเข็มมันจะรีเซ็ตค่าน้ำมันจริงขึ้นมาให้เรา นะครับผมเหตุผลก็ประมาณนั้นสำหรับในงาน City รุ่นนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับไปละนะครับสวัสดีครับ